ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทะเลาะกันอีกแล้วล่ะ เข้าไปอยู่ในล็อกเกอร์เลยเด็กเนิร์ดแต่เวนส์เดย์ไม่ยอมให้ใครมาแกล้งเพื่อนเธอหรอกโทษทีนะยายอดัมฉันไม่กล้าแล้ว
ท่าทางพวกเธอจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ พวกเราควรจะกลัวเธอไหมล่ะเนี่ยแปลกจังเลย
เธอตัดสินใจเอาเองแล้วกันฮัชชิวอีนิด
ความเมตตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
เจ้าพวกนี้ยังโดนเองนะ
เนื้อเร็ว ท่าทางฉันจะมีปัญหาแล้วล่ะ
เธอกวนฉันเสมอเลยนะ
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
งั้นเรามา challenge กันเลยดีกว่า
ตัวล็อกเกอร์นี่ก็เจ๋งดีนะ
มากันพอดีเลยนะครับหวังว่าสาวๆเขาไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะ ดูเองก็แล้วกัน อุ๊ฟนี่มันแย่มากลูกรักของพ่อ งั้นพาพวกเธอมาเลยก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณพ่อ นี่มันน่าอายมากเลย
จริงด้วย เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันน่าโมโหชะมัด เมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะกันสักทีผมมีไอเดียดีๆแล้วล่ะคราวนี้อะไรอีกอะ ว้าวชุดนี้เจ๋งดีนะ ฉันเตรียมของเจ๋งๆไว้พวกเธอด้วยล่ะ นี่มันสวยมาก ชอบกันไหมล่ะ หนูก็อยากได้นะคะ ช้าก่อนนะลูกเสือตัวน้อยขั้นแรกพวกเธอต้องทำตัวดีๆ
พวกเราจะทำให้เต็มที่เลย นี่มันของฉันนะเวนส์เดย์
แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน พวกเราก็เคยเป็นลูกเสือนะ พวกเราก็ทำถูกแล้วนี่นาทำไมไฟมันไม่ติดล่ะ ความพยายามมันสำคัญนะงั้นพวกเรามาทำอะไรที่ง่ายกว่านั้นมางานฉันไม่รู้อะสิ ฉันรู้วิธีผูกเงื่อนดีมากเลยอะตานี้ก็ตานายละโอเคเดี๋ยวฉันลองดูไอ้นี่อะไรอะใช่แล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะฝันกลางวันนะ
นี่คุณพ่อ คุณพ่อเป็นไรอะ
เร็วเข้าขยับหน่อยถึงเวลาต้องไปแล้วนะคะ
นี่เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
พ่อก็ชอบความสงบเหมือนกันน่ะพ่อว่าเดี๋ยวจะแบบนั้นนะด้วยกฎของลูกเสือเยี่ยมไปเลยลูกนี่แหละคือโจทย์ของพวกเรา พวกเราต้องเอาคุกกี้ไปขายจากนั้นก็หาวิธีก่อไฟแล้วก็ทำตัวดีๆ
เดี๋ยวหนูเอาคุกกี้นะ
เดี๋ยวพ่อช่วยเองนะทำไมลูกเสือต้องทำอะไรน่าเบื่อแบบนี้ด้วยนะมันก็มีทางอื่นอยู่หรอกนะเพราะว่าหนูต้องชอบบ่วงแบบนี้แน่เลย ถ้าทางคุณพ่อจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะแป๊บหนึ่งนะทำไมฉันต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยไปกันดีกว่านะ พวกเราต้องใช้แป้งแบบนี้ด้วยแค่นี้น่าจะพอนะ
จากนั้นพวกเราก็มาทำแป้งโดกันก่อนยาฮู
การทำอาหารก็สนุกเหมือนกันนะมีหนวดด้วยเหรอเนี่ยหนูนี่แสบจริงๆเลย
จากนั้นก็เพิ่มสีสันให้มัน ขนมไม่ควรที่จะน่าเบื่อนะคะ
เฮ้ย นี่แหละครีมของเรามันต้องสวยงามมากแน่นอน
คุณพ่อนะคะนะคะ
แต่ของหวานมันไม่ดีต่อสุขภาพนะลูกงั้นก็ได้ลูกขอพ่อเองนะอย่าลืมพูดว่าอ้าด้วยล่ะ
เยี่ยมไปเลย
งั้นเดี๋ยวพวกเราต้องลองหน่อยอร่อยนะเนี่ย
งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพวกเราต้องใช้แม่พิมพ์แบบนี้ด้วย
โอ้เยี่ยมเลย งั้นพวกเราไปอบเลยดีไหม
เดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่ของเล่นนะหนูจะเล่นกับเตาแก๊สแบบนี้ไม่ได้นะเราเข้าใจไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวฉันต้องเอาไปอบหน่อยแล้ว หลบก่อนนะสาวน้อยตอนนี้พวกเราต้องรอแป๊บหนึ่ง
น่าเบื่อเฮ้ยทุกคนมาช่วยทำคุกกี้หน่อยสิยิ่งคุณกดไลค์กันมากเท่าไหร่คุกกี้ก็จะเสร็จเร็วมากขึ้นเท่านั้น ท่าทางมันจะเสร็จแล้วล่ะโอ้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอุ๊ฟพ่อรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เพราะว่าเงินจำนวนนี้น่าจะไปซื้อคุกกี้ที่ร้านได้
ไม่ได้นะ
พ่อรู้บวกเข้าไปอีก100โอเคไหม
ไม่ได้ค่ะแบบนี้มันเสียหายสุดๆเลย
ถ้าทางลูกฉันจะโตเร็วเกินไปหน่อยหนูน่ารักมากนะลูกรัก
ขอบคุณนะคะแต่โจทย์แรกพวกเราก็ทำเสร็จไปแล้วป้ายนี้มันเหมาะกับหนูมากเลยว่าแต่ต้องทำอะไรต่อนะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย นายโอเคไหม นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม นี่มันอะไรอ่ะพวกนายก็เคยเป็นลูกเสือไม่ใช่หรือไงเนี่ยฮะ ระวังหน่อยสิถ้าทางเพื่อนฉันจะเร็วมากเลย โอ้ฉันต้องป่วยแน่เลยแต่ตอนนี้ฉันไม่เป็นอะไร ไหนดูหน่อยสิ ฉันว่ายังทำได้นะ ดูสินี่แหละเงื่อนของฉันล่ะว้าวอย่างนี้ต้องลองหน่อยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะนี่มันบวงเหรอไม้นี่จริงๆเลยอย่าลืมมาซื้อคุกกี้กันด้วยนะ ไม่มีมารยาทเอาซะเลยถ้าอยากจะซื้อหน่อยไหมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะว่าไงเอาไปเลยไม่อะเฮ้ยยังไงฉันก็ไม่ให้ผ่านหรอกนะปล่อยฉันนะยายตัวแสบเอ้ยเต็มที่ไปเลยนะฉันไม่กินของพวกนี้ งั้นเหรอลองชิมสักอันสิอย่าลืมซื้อคุกกี้ของลูกเสืออย่างหนูด้วยล่ะโอเคใจเย็นก่อนเอาไปได้เลยตอนนี้ใจเย็นๆนะ มันก็ดูดีนะ เดี๋ยวก่อนนะคุกกี้ของฉันไปไหนอ๋อ กระดูกของฉันต้องหักแน่เลยฉันโชคดีจังเลยถึงเวลาต้องทำดีกันหน่อยละเดี๋ยวหนูช่วยนะคะเชื่อหนูนะคะคุณยายฉันไม่ได้ไปทางนั้นนะ เยี่ยมเลยค่ะใกล้ถึงแล้วเห็นไหมคะแค่นี้ก็ไม่เป็นอะไรละ แล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ย หนูพร้อมช่วยเสมอนะคะ โรงพยาบาลต้องอยู่ไกลแน่เลย
สวัสดีค่ะ
หนูช่วยพายายไปตรงนั้นได้ไหม
ได้ค่ะไม่ต้องรีบนะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วนะคะคุณยาย
ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะหนูเป็นเด็กดีจังเลยอ่ะนี่แหละป้ายของหนู มันควรจะเป็นป้ายฉันนะถ้าโดนดีนะส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันเหมาะสมกับมันมากกว่าแค่นี้ก็แฟร์แล้ว
อย่าทะเลาะกันเงียบเดี๋ยวนี้เลย นี่มันของคุณยายนี่นะ เลิกทะเลาะกันเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้ดีกันได้แล้วล่ะ
ให้อภัยฉันเถอะนะ
เธอก็เหมือนกันนะอีนิด
งั้นพวกเรามาดีกัน
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวฉันต้องให้รางวัลพวกเธอหน่อยแล้วล่ะ นี่มันสวยมากเลย
พวกเราต้องรักษามันไว้อย่างดีนะ
ดูแลมันได้ดีล่ะ ถึงเวลาของโจทย์ที่3แล้ว เดี๋ยวพ่อพาฟืนให้เองนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ระวังหน่อยนะ
แล้วหนูว่าไงจ๊ะ นี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ ไอเดียนั่นแย่นะเวนส์เดย์ห้ามใช้ระเบิดนะ ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย พวกเราต้องใช้แว่นขยายหาเชื้อเพลิงกันสักหน่อยแล้ว เอางั้นก็ได้ โอ้ นี่มันต้องมีประโยชน์บ้างแน่ ฉันเก็บฟืนหน่อยดีกว่า แย่เต็มไปหมดเลยฮะ แต่สีเขียวแบบนี้คงไม่ได้ไร้ประโยชน์หรอก อีกไม่กี่นาทีเองอ่ะ ฉันว่าพวกเศรษฐีต้องไม่รู้แน่ อากาศดีมากเลย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เมื่อไหร่มันจะติดล่ะ ฉันเบื่อที่จะรอแล้วนะ นี่แหละโชคของพวกเรา โอ้ นี่มันเจ็บเหมือนกันนั่นเนี่ย นิ้วของฉันเกือบหักแล้วไหมล่ะ ยังไงลูกเสืออย่างเราก็ไม่ยอมแพ้หรอกแต่ว่าฉันจะหมดแรงแล้วโถ่ฉันต้องการประกายไฟได้โปรดที่ไปครึ่งวันแล้วนะ โอ้โห ว้าว ถ้าทำมันจะ work ด้วย
เย้คุณพ่อคะ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นายทำไอ้นี่หายหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อย โอ้จริงด้วยของฉันเองอะ ถ้าทางเวนส์เดย์จะไปเจอมันมา ขอบคุณมากเลยนายยังเป็นเพื่อนแท้ ไม่อายบ้างหรือไง ถ้าฉันไม่มีเงินฉันจะทำยังไงล่ะ ที่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพวกเราต้องมาปิ้งมัชเมลโล่กันหน่อย
มาชุมนุมรอบกองไฟกันเถอะ เดี๋ยวพวกเราต้องชิลกันหน่อย ถึงเวลาออกเดินทางแล้วอ่ะ
ลูกเสือต้องรักษาความสงบด้วยนะ แบบนี้ไม่ได้เลยอะ
นี่อะไร
เธอช่วยเก็บได้ไหม
ไม่อะเอา มันยังอยู่บนพื้นอยู่เลยอย่าให้ฉันต้องรอนะ
งั้นก็ได้นี่มันน่าเบื่อมากเลยฉันว่าฉันไปเรียนก่อนดีกว่านะ
เอางั้นเหรอฮะ
ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันต้องไปดูตารางสอนหน่อยโอ้โอ้ใจเย็นๆก่อนนะฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะ
แล้วเธอจะทำยังไงอะ
โถเอ้ยอยากลองอีกรอบไหมล่ะ
เอาไงก็ได้เดี๋ยวฉันต้องใช้โชคของฉันหน่อยดีขึ้นเยอะ
ยินดีด้วยเธอโยนได้ดี
ขอบคุณนะ นี่แหละป้ายอันใหม่ของฉัน
น่าละไอชะมัด เดี๋ยวรอยดีเหมือนกันนะเออตะกร้าเหรอเออต้องไปโชคชะตาแน่เขาเป่าตรงเป๊ะเอาใช่แล้ว ว้าวตาคมนะคะ
ใช่แล้ว
งั้นพวกเราก็มีเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วย นี่เป็นป้ายสำหรับคุณพ่อที่เจ๋งที่สุดในโลกค่ะ ถ้าเราไม่มีคุณพ่อ เราคงไม่เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไว้เจอกันนะคะ โอ้โห นี่มันซาบซึ้งจังเลยอ่ะ โอ้พวกเธอน่ารักนะเนี่ย
เลิกบ่นได้แล้วเนอะแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะ
รอฉันด้วย ฉันเพิ่งจะซื้อเคสทรูมโฟนมาละมีทั้งชมพูสีเหลืองแล้วก็ฟ้าเฮ้ยนี่นายฟังปะเนี่ยโอ้ยเพื่อนไม่ดีเลย
เดี๋ยวพวกเราต้องมาจัดการกันหน่อยละ
ใจเย็นนะสาวๆเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ฉันเจ๋งกว่าเธอเยอะเลย
นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันโชว์เองนี่อะไรอ่ะดูสิ
เวนส์เดย์เธอคิดว่าเธอจะชนะ นี่เป็นอะไรอ่ะว้าว
ฉันไม่เข้าใจเลยถึงเวลาสำหรับการแข่งขันเพื่อค้นหาราชินีของโรงเรียนแล้วล่ะดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยจะมากันแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณฮิว
ดีใจที่ได้เจอนะคุณฮิว
พวกหนูอยากลองแข่งไหมล่ะจ๊ะ
โอ้แข่งสิครับ
ถ้าเธอจะมีคนตกหลุมรักเธอล่ะและครอบครัวอดัมล่ะ เวนส์เดย์ต้องลงแข่งแน่ครับ
เธอนี่มันตลกจังเลยอะไปเตรียมตัวกันดีกว่าคุณพ่อ
คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะถอยหน่อยคุณโรมิโอ นั่งก่อนนะแล้วฟังหนูให้ดีอย่าเพิ่งกวนนะ
ทำไมเธอแค่หมูจัง
ยินดีต้อนรับสู่การฝึกของเรานะคะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังขั้นแรกพวกเราต้องทำกล่องสำหรับการโหวตซะก่อนจากนั้นก็อบคุกกี้แล้วนี่มันก็เป็นความลับนะคะหนูกำลังพูดกับคุณพ่ออยู่นะ
มาเช็คกันหน่อยสิพวก
เธอฉลาดแถมยังสวยมากด้วย เดี๋ยวพวกเราต้องมาเตือนเขาหน่อยละ มาเริ่มกันเลย
ยินดีเสมอกรงเล็บของฉันน่ะมีประโยชน์เสมอเลยล่ะ
โอ้หูฉัน
อ๋อใจเย็นๆก่อนนะ
นี่มัน work เสมอแหละแบบนี้พวกเขาคงสนใจเราแล้วล่ะ
นี่มันยังไม่หายเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันช่วยเองตอนนี้เราต้องมาจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะไปกันดีกว่าราชินีของพ่อ
ถ้าทางเขาจะนำเราไปแล้วคุณพ่อมีไอเดียไหม มีสิพ่อคิดไว้แล้ว โอ้กล่องรองเท้าแบบนี้น่าจะใช้ได้นี่ไง <sighs> คุณพ่อเอาขยะแบบนี้มาทำไมคะก็พวกเราชอบสีนี้ พอได้แล้วค่ะคุณพ่ออยากให้หนูแพ้เหรอเวนส์เดย์อดัมไม่เคยเป็นรองใครและก่อนนะจะกระดาษสกปรกฉันจะต้องพร้อมทุกอย่าง โอเคงั้นไปหาอย่างอื่นก็ได้
ตามสบายนะลูกพร้อมหรือยังจ๊ะงั้นพวกเราไปสร้างสรรค์ผลงานกันเลยดีกว่าดูเหมือนว่าอุปกรณ์จะครบแล้วล่ะ
งั้นมันเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ระวังให้ดีนะจ๊ะ พอก็ดูดีนะ
หนูประดิษฐ์ของพวกนี้เก่งมากคุณพ่อว่าไง
เสร็จแล้วเหรออ๋อกล่องนี้สวยนะเนี่ยตอนนี้พวกเรามาตกแต่งกันหน่อยดีกว่า
เป็นการแบบนี้ต้องช่วยได้แน่อย่าลืมใส่ลูกบอลเข้าไปด้วยแหมโชคดีนะที่พวกเรามีลวดแบบนี้ด้วยอะตอนนี้ต้องทำให้มันเป็นเกลียวก่อนเอาล่ะพวกมันใส่เข้าไป2 อันคุณพระช่วย
โอ้เยี่ยมไปเลยงั้นพวกเราก็ทำได้ดีนะเนี่ยดูเหมือนกับยูนิคอร์นเลยล่ะ ไม่เหรอ
หนูช่วยเจาะรูหน่อยได้ค่ะคุณพ่อหนูเตรียมตัวมันนานละให้ยะ นี่มันง่ายมากเลยตอนนี้หนูพอใจหรือยังมันเป็นกล่องที่เจ๋งมากค่ะแต่อิจฉาเหรอคะ
นี่มันดูธรรมดาไปหน่อย
ใช่ดูไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อฉันว่าฉันขอตัวดีกว่า โอ้ไม่ร้องนะลูกรัก ถ้าทางเด็กๆจะมีความสุขมากเลย
โอ้ไม่สงสัยเราจะมีปัญหาละ
อะไรล่ะ โอ้ยเจ็บอ่ะนายได้ยินนั่นไหม
เสียงพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ต้องมีขโมยอยู่ในบ้านเราแน่
ตื่นได้แล้วคุณเทเลอร์อยู่ไหนคะเนี่ยพ่อก็ไม่รู้อ่ะเขาหายอีกแล้วล่ะแบบนี้ตลอดเลยงั้นพวกเราไปทำอาหารกันดีกว่า ต้องแข่งอีกแล้วเหรอ
ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยอ่ะโอ้ไม่จริงนะไว้เจอกัน
การทำอาหารก็เป็นอะไรที่สนุกนะเนี่ย นี่มันน่าอร่อยมากเลยอ่ะอุปกรณ์ของเธอแปลกจัง หนูจะสูตรมาหมดแล้วล่ะค่ะมายืนอยู่ทำไมคะขนมพวกนี้มันอบตัวเองไม่ได้นะโอเคงั้นฉันไม่มีทางเลือกแล้ว งั้นพวกเรามาผสมกันเลยดีกว่านะ หวังว่าแป้งของเราจะนุ่มนะ คุณพ่อบ้าเหรอคะหนูเกลียดสีขาว วอล่านี่มันน่าพิศวงใช่ไหมล่ะ พวกเราต้องทำให้แป้งมันเป็นสีดำหน่อยละ จะเอาอย่างนั้นจริงเหรอเชื่อมือลูกสาวคนนี้เถอะค่ะ หนูขอไข่หน่อยสิคะคุณพ่อ
พ่อว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะ
เร็วๆหน่อยค่ะคุณพ่อเจอหรือยังถึงเวลาต้องเริ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันต้องเตรียมตัวหน่อยแล้ว
ใจเย็นนะคะ ชัยชนะของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใช่ไหมเพื่อนรักดูเหมือนว่าเวนส์เดย์จะยุ่งอยู่กับการทำงานของเธอนะเดี๋ยวฉันต้องทำคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกหน่อยเย้เอาจริงๆเลยนะอาหารของฉันน่ะดูไม่ค่อยมีสีสันสักเท่าไหร่เลยอะเดี๋ยวพวกเราต้องเพิ่มสตรอเบอรี่กับกล้วยเข้าไปสักหน่อยฉันคงไม่ต้องให้พ่อมาช่วยหรอก จากนั้นพวกเราก็ม้วนกันแบบนี้ ฉันว่านี่ก็ใช้ได้นะดูแลเรียนรู้ไว้นะคะนี่ทำอะไรอะแม่พิมพ์สไตล์อดัมไงคะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาตัดแป้งกันหน่อยแล้ว ดูดีมีสไตล์มากเลยอะ เดี๋ยวพวกเราต้องทำโลงศพด้วยนะจากนั้นก็เอามันไปใส่ในเตาครับเชฟ นี่กลิ่นอะไรเนี่ยความรักต้องช่วยโลกใบนี้แน่มาอบขนมกันเลยดีกว่านี่เธอทำอะไรอีนิดโอ้น่าขยะแขยง
โอ้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะหวังว่าจะไม่เป็นลมนะโอ้ยดีตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยคราวนี้ฉันจะไม่กัดเล็บและเลียนิ้วของฉันอีกแล้วล่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายพวกเราต้องมาโรยน้ำตาลไอซิ่งกันด้วยแค่นี้คุกกี้ของฉันก็พร้อมแล้ว เสร็จแล้วเหรอมาแปะมือกันไหมโอ้นี่แหละความสุขของฉันคุณพ่ออย่าลืมทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะเธอพูดเรื่องอะไรของเธอน่ะไมกี้ถ้าทางนายจะโดนแล้วล่ะ ที่นี่มีจานสกปรกเต็มไปหมดโอ้ยตายแล้วทำไมฉันต้องมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยเนี่ย คุณพ่อ คุณพ่ออยากชิมคุกกี้หน่อยไหม ดูเหมือนว่าวันที่ทุกคนรอคอยจะมาถึงแล้ว ใครจะได้เป็นราชินีของโรงเรียนกันนะ จะเป็นเวนส์เดย์ขนมสีดำปีของเธอ หรืออีนิดขนมอันแสนฟรุ้งฟริ้ง เดี๋ยวพวกเราก็จะได้รู้กันแล้ว มาโหวตกันเลยนะ อย่าลืมมาโหวตให้อีนิดด้วยนะ แล้วมันก็อีกไม่นานหรอก อย่าเพิ่งวางใจ ยังไงเขามืดมิดก็ชนะ ไม่เอาดีกว่าขอบคุณ เธอต้องโหวตให้ใครอ่ะ เลือกยากจังเลยอ่ะอ๋อ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะเนิร์ด เธอทำร้ายฉันเหรอ ฉันกำลังรออยู่นะ นี่มันน่ากลัวมากเลย โอ้ น่ารักอะ ว่าไง อย่าลืมมาโหวตให้ฉันด้วยนะ ถ้าขโมยหัวใจของฉันไปแล้ว ยังไงควายของเธอก็ไม่ชนะหรอก แน่จริงก็ลองดูสิ ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ นี่อะไรเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว อยากได้คุกกี้หน่อยไหมคะ ฉันทำเองนะรู้เจ๋งอ่ะอร่อยนะเนี่ย กินลงศพของฉันเข้าไปเลย ลองชิมหน่อยสิ อย่าลืมยิ้มด้วยล่ะ ฉันไม่น่ารักตรงไหนกันนะฮะ โอ้นี่มันฝันร้ายชัดๆอ่ะอีนิด เธอมาช่วยฉันเหรอ ฉันไม่ชอบให้เพื่อนของฉันมาโหนะ ฉันไม่ลืมเรื่องนี้เลยล่ะ ขอบคุณนะ หวังว่าเธอจะชอบนะจ๊ะ โอ้นี่มันไอซิ่งเหรอเวนส์เดย์ ฉันขออีกอันนะ เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าพวกเธอจะเสมอกันนะ แต่การแข่งขันครั้งนี้ต้องทำให้พวกเรารู้ผลแน่เขาอาศัยสมัครหน่อยค่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหม เธอต้องเป็นของฉันเทเลอร์
ฉันต้องช่วยอีนิดให้ได้
เลือกผมสิครับ เพราะเป็นคุณพ่อที่เจ๋งนะ พวกเขาทำตัวเหมือนวัยรุ่นเลย จริงด้วย ฉันเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนแล้ว โอเคงั้นพวกเรามาแข่งขันแต่งหน้าแล้วกัน พร้อมแล้วล่ะครับ อะไรนะ
อะไรนะ
มาสนุกกันดีกว่า อ่ะฮะ
นี่ฉันทำอะไรเนี่ย
ฉันไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้3 2 1 ไปเริ่มกันเลย คุณพ่อของอีนิดเขาโชคดีมาก ดูเหมือนว่าเขาจะสดใสมากเลย การเมคอัพของเวนส์เดย์ก็ทำให้คุณพ่อของเธอประทับใจได้เหมือนกัน งั้นพวกเรามาปัดมัสคาร่ากันหน่อยนะ โอ้อย่าลืมเน้นโหนกแก้มด้วยล่ะ นี่มันแจ๊กกะจี้มากเลย พวกเราต้องใช้อย่างอื่นแล้วล่ะ บิงโก อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะคุณพ่อ ยื่นปากมันหน่อย นี่มันน่าเบื่อมากเลย เดี๋ยวฉันต้องจัดการหน่อยละ ลิปสติกแบบนี้ต้องทำให้คุณพ่อดูดีมากแน่ แป๊บหนึ่งนะ หมดเวลาแล้วล่ะ ไหนมาดูการแปลงโฉมคุณพ่อกันหน่อยสิ อุ๊ฟถ้าทางอาสาสมัครของเราจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ โอ้ใช่แล้ว นี่มันน่าประทับใจมากเลย
นี่มันไม่ตลก
<laughs> ฉันต้องกั้นขำหน่อยแล้ว <laughs> ถ้าทางจะไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ชื่อเสียงฉันอะดูเหมือนว่าการเมคโอเวอร์จะเสร็จแล้วนะใครจะได้เป็นราชินีกันเนี่ย อีนิดหรือว่าเวนเดย์กันนะ ฉันเตรียมแผนไว้แล้วล่ะ ขอยืมหน่อยนะ เธอเหมาะกับตำแหน่งแล้วล่ะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ฉันว่าหยุดแล้วเชียว เธอพูดกับเธอหน่อยได้ไหม เธอเป็นราชินีของโรงเรียนเราเหมือนกันนะ คุณฮิวคะ นี่แหละที่เรียกว่ามิตรภาพ
ฉันภูมิใจในตัวเธอ
คุณไม่ต้องสอนเรื่องน้ำใจกับเราหรอก ดีกันนะเวนส์เดย์
ดีกัน เอาน่ารักอะตบมือหน่อยสิคะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะควรใช้คำนำหน้าว่านางเหรอ
โอ้นี่มันคู่ควรกับเธอมากเลย ใช่แล้วอะไรนะ พอดีว่าฉันแต่งงานแล้วนะคะ bye bye ว้าว
งั้นพวกเราไปเล่นกับคิสซี่มิสซี่กันดีกว่า
อีนิดงั้นเราเอาโมโนคุมะไปแล้วกันนะ แต่เวนส์เดย์คริสซี่มิสซี่น่ารักกว่าเยอะเลยนะโมโนคุมะเจ๋งกว่าเยอะเลยนะเวนส์เดย์ โอเคเลิกบ่นได้แล้วล่ะชัยโยขอบคุณมากนะจ๊ะเพื่อนรักเธอต้องไม่เสียใจนะฉันเสียใจมาตั้งนานแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ
โอเคถึงเวลาจะจัดการกับข้าวหน่อยแล้ว
สาวๆรีบตามคุณพ่อคุณแม่ของเธอมาโรงเรียนเลยนะ
อีนิดอีกแป๊บหนึ่งนะแหวะเขาน่าเบื่อมากเลยอะ มีอะไรเหรอคะคุณเมเยอร์
ไม่ใช่ความผิดของฉันหรอกนะมันต้องเป็นอุบัติเหตุแน่เลยอ่ะจริงๆนะเราก็แค่เล่นมวยปล้ำนิดเดียวเองแล้วฉันก็ชนะนี่เป็นอะไรที่แฟร์มาก
น่าสงสารมากเลยชัยโยอะไรเนี่ยฉันได้เอด้วยจริงจังปะเนี่ยการมีความสุขไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดหรอกนะ
ไม่นะอย่าทำแบบเนี้ยทุกอย่างก็แฟร์อยู่แล้วอ่ะ
ดูเหมือนอาจารย์จะลืมไปว่าเวนส์เดย์อาดัมและอีนิดซินแคร์เธอไม่ใช่เด็กธรรมดา พวกเธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วล่ะเนาะคราวหลังอย่ามาแกล้งติงแบบนี้อีกล่ะ อาจารย์ชอบวิทยาศาสตร์นะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต้องมาทำการทดลองกันหน่อยแล้วล่ะเนาะ
ไม่อย่าทำแบบนั้นนะไม่เอาอ่ะได้โปรดไม่ ไม่นะไม่ไม่โอ้ทำไมมันหนักแบบนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้นกับหัวของฉันอ่ะทำไมมันขนฟูแบบเนี้ย
<laughs> เอาถ้าทางมันจะมีเรื่องผิดพลาดนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยเราคำนวณผิดตรงไหนอ่ะ
หัวของฉันอ่ะ
ฉันว่าแบบนี้ก็ดีอยู่นะแต่เขาควรจะแปลงร่างไม่ใช่เหรอ
ใครก็ได้ช่วยด้วยมันต้องไปหายนะแน่เลยจริงๆแล้วฉันเป็นอาจารย์ของที่นี่อ่ะ
สาวๆพอมาแล้วลูกเจ้าตัวน้อยอยู่ไหนกันนะ
ฉันจะต้องถูกไล่ออกแน่เป็นเพราะเธอเลยเจ้าตัวแสบอ้าวนิ้วของฉันน่ะท่าทางชีวิตของฉันจะจบแล้วอ่ะ
ชัดเลยล่ะพวกเธอทำการทดลองอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> คุณพ่อเหรอคะอุ๊บ
สาวๆมากับพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
เราต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ คุณเมเยอร์สมควรโดนแล้วล่ะค่ะ
สาวๆหนูต้องถูกทำโทษนะจ๊ะส่งทุกอย่างมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่เป็นชีวิตของหนูเลยนะคะคุณพ่อ
หนูควรคิดถึงพฤติกรรมของหนูหน่อยนะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาหนูแล้วพ่อกำลังรออยู่เลยอ่ะ
งั้นก็ได้ค่ะแล้วมื้อเที่ยงของหนูล่ะคะ ว้าว
นี่มันอันตรายมากเลยนะเนี่ย
โอเคงั้นก็ได้นี่ค่ะ
พ่อกำลังรออยู่นะ
เขารู้จักฉันดีมากเลยอะ
นี่มันคุณนั่นนี่อ่ะน่าสงสัยจังเลยอ่ะไหนเขาดูหน่อยสิ
เอาฉันไม่ชอบมันเลยอ่ะ
งั้นก็ได้อ่ะ
เอา
เวนส์เดย์เพราะว่านี่มันยังไม่หมดหรอกนะ
มันต้องเป็นหุ่นยนต์แน่เลยอ่ะ
เวนส์เดย์
หนูขอแค่ปืนใหญ่ไว้ไม่ได้เหรอคะพ่อ ปืนใหญ่เหรอ เธอเอาปืนใหญ่มาทำไมกันเนี่ย โทษทีนะวิกตอเรียหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะหมดแล้วล่ะค่ะ
โอ้นี่เป็นคุณเมเยอร์นี่นะ คุณอดัมคุณซินแคลร์ครับแบบนี้ผมสอนไม่ได้หรอกนะครับ
จริงด้วยอ่ะ
คุณรีบไปช่วยสอนแทนผมเลยนะครับเนี่ย สาวๆนี่มันมากเกินไปแล้วนะ
นี่เป็นข่าวที่ดีมากเลยค่ะคุณพ่อหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี จริงด้วยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เยี่ยมเลยแหละเพื่อนรัก
เขาพูดถูกนะซินแคร์เราคงปล่อยพวกเธอไว้ที่บ้านไม่ได้หรอกนะจริงด้วยเราต้องมาดูแลสาวๆกันหน่อยแล้วล่ะเข้าใจไหมอ่ะที่โรงเรียนเหรอแต่ฉันไม่อยากไปโรงเรียนหรอกนะคราวที่แล้วมันแย่มากเลยอ่ะและนี่คือคุณพ่อของเวนส์เดย์เขาชื่อว่าคุณอดัมนะว้าวอ้าว
วันนี้เป็นวันที่อากาศไม่ดีเลย
เหมือนวันเก่าๆเลยนั่นนี่อ่ะ เอาจริงด้วยฉันลืมเอาร่มมาอีกแล้วอ่ะไม่เอาโรงเรียนแบบเนี้ย
อย่าทำแบบนั้นนะไม่แฟร์เลยอ่ะไม่นะ
โทษทีนะแต่ถ้าทางจะช่วยไม่ได้ยังไงฉันก็ไม่กลับไปโรงเรียนนั่นแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่นะอย่านะ
ฉันว่าตุ๊กตาวูดูตัวนี้มันน่าจะแข็งแรงกว่านายนะ
โชคดีแล้วกันนะคะคุณซินแคร์บ๊ายบายนะคะคุณพ่อเต็มที่ไปเลยนะคะ
ฉันบ้าอยู่แล้วเชียวอย่าส่งฉันไปที่นั่นนะอาดัมทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะดูแลลูกสาวเอง
ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยเจ้าอาดัม
นี่คือที่ทำงานของคุณนะครับคุณซินแคร์ว่าไงจ๊ะเด็กๆอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะนักเรียนทุกคนวันนี้อาจารย์ซินแคร์จะมาสอนพวกหนูนะจ๊ะไม่ใช่ฉันหรอก
ฉันโตแล้วล่ะยังไงก็ต้องดูแลเด็กๆได้
ดูแลเขาให้ดีๆหน่อยนะ
อะไรกันเนี่ยไม่เคารพกันเลยเรื่องไงนะ ดูเขาสิอะไรที่หน้าเขาก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ๆน่าสงสารมากเลยเฮ้อ
นี่พวกเธอคุยกับฉันเหรอมันน่าอายมากเลยอ่ะแบบนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะโอ้ออกกันทีถ้าทางมันจะจบแล้วอ่ะ
เอาไม่ใช่เธอได้อันเนี้ยทุกคนจะเห็นมันหน่อยนะ เฮ้
ว้าวใช่แล้วล่ะนี่แหละที่ฉันต้องการเลยคุณเมเยอร์ครับเดี๋ยวผมช่วยเองนะครับคุณโอเคหรือเปล่าอ่ะนายมาได้ฉันทำไมกันเล่า
ไม่ต้องห่วงนะครับผมดูแลสิทธิ์ของคุณเป็นอย่างดีเลยอ่ะโอ้ไม่นะถ้าทางอาจารย์เขาจะไปแล้วก็มาเล่นเบสบอลกันเลยเอ้าคนนี้หนีไปดีกว่าครับคุณซินแคร์แมรี่โยนมาได้เลยมันต้องยากมากแน่เลยเตรียมตัวให้ดีนะจ๊ะโอ้โห ทุกคนไปได้เดี๋ยวนี้เลยนะเราก็จะเริ่มเรียนกันแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าการดูแลเด็กๆมันจะยากกว่าที่คุณซินแคร์คิดไว้นะเนี่ย นี่แหละที่เขาเรียกว่าเพลง rock and roll ฉันต้องมีกีตาร์ด้วยเอางั้นเหรอโอเคเงียบเดี๋ยวนี้เลยเราต้องมาฟังเพลงกันหน่อยแล้วล่ะมั้ง อ้าวไม่นะหูของฉันอ่ะนี่พวกหยุดเลยไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ว้าวอ๋อเขาไม่ควรทำแบบนี้เลยอ่ะแมรี่ดูเหมือนไฟจะไหม้แล้ว
ทุกคนนี่มันตลกมากเลยนะ
อะไรกันเนี่ยอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวนี้ไปเลยเจ้าสินแคร์ข้าวเปาจองเป๊ะว่าไงจะคาวบอยฉันว่าเรามาสนุกกันหน่อยนะ
หยุดอันนี้เลยพอกันที
ไหนโดนดีแน่เจ้าตัวแสบนี่มันเสียงอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่นะ
ทุกคนโอเคหรือเปล่าอ่ะ อ้าวนายรู้อะไรไหมฉันไม่ได้เป็นคนเรื่องสงครามนะเอ้าโอเคเราต้องมากำจัดควันพวกนี้กันก่อนแล้ว แบบนี้คงหายใจไม่ออกหรอกนะถ้าทางจะมองอะไรไม่เห็นเลยนี่มันแย่มากเลยโอเคแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยพวกเขาไปไหนกันแล้วเนี่ยเขาจะซ่อนแถวนี้แน่เลยแปลกจังเลยนะเนี่ย
นี่พ่อหนุ่มอัจฉริยะเมื่อไหร่จะปล่อยเรากลับสักทีเนี่ย
อะไรอ่ะโอ้ฉันว่าฉันรู้แล้วพวกเขาอยู่ไหนอ่ะ
คุณซินแคร์ครับเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเราจะเป็นเด็กดีนะครับปล่อยพวกเราไปเถิดนะครับใช่ปล่อยพวกเราไปเถิดนะคะคุณคาวบอย
โชคดีนะที่คุณเมเยอร์เขาไม่เห็นอ่ะแป๊บหนึ่งนะจะช่วยพวกเธอเองขอเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะน่าสงสารจังเลยอ่ะ
เออฮัทชิวแหวฝุ่นเต็มไปหมดเลยมีใยแมงมุมด้วยเหรอเนี่ยฉันเกลียดใยแมงมุมแบบเนี้ยดูสินายนี่มันจริงๆเลยนะ
ทุกคนเรามาสงบศึกกันก่อนดีไหมทุกคนคิดว่าไงอ่ะ
สงบศึกเหรอฉันต้องให้นายดูเองเดี๋ยวนี้ไปเลยอาจารย์ ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ไปเลย <laughs>
โอ๊ยตายแล้วฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนฉันต้องโทรเรียกอดัมแล้วอ่ะเดี๋ยวเข้ารับสายหน่อยสิเขาต้องนอนหลับอยู่แน่เลยอ่ะชีวิตของฉันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย
ท่าทางเขาจะหลับไปแล้วนะเนี่ยเงียบๆหน่อยนะอย่าทำให้เขาตื่นเลยอ่ะจริงด้วยเราต้องระวังหน่อยแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หนูนะคะเราแค่เล่นกันเฉยๆเองอะ
พวกเธออยากไปช่างทำผมแล้วใช่ไหมแม้งั้นมาเล่นกันเลยดีกว่า
ไม่นะอย่าทำอะไรผมเปียนหนูนะหนูเก็บไว้ตั้งนานแล้วอ่ะจะทำยังไงดีเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันรู้แล้วล่ะเออหนูง่วงนอนจังเลยอ่ะ
ฉันต้องพาอีนิดเข้านอนแล้วล่ะเราค่อยมาต่อกันนะอีนิดตามฉันมาเร็ว
ทำไมที่นี่มืดแบบนี้หนูกลัวมากเลยค่ะคุณอาดัมคุณช่วยเล่านิทานหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฉันชอบเรื่องนี้มากเลยกระข้างหนึ่งนานมาแล้วมีสาวน้อยคนหนึ่งชอบเล่นของเล่นมากเลยล่ะ
นี่มันเริ่มจะน่ากลัวแล้วนะคะ
คืนหนึ่งสาวน้อยคนนั้นก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกรีดร้องเธอเจอปีศาจตัวใหญ่โผล่มาต่อหน้าเธอเลยล่ะ
นี่หนูกลัวปีศาจตัวนั้นมากเลยอะค่ะ
ถ้าทางของเล่นของเธอจะมีชีวิตโอเคล่ะฟันดีนะจ๊ะ อ๋อ ฉันว่าเสียงของคุณอยู่นะไหนมาดูหน่อยสิ โอ้
คุณลุงอดัมคะลุงโอเคหรือเปล่าคะเนี่ยเมื่อกี้เขาเข้าไปหรือเปล่านะ
ลูกคาด
แล้วทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ยแล้วจะโชคดีแน่เลยอ่ะ
นี่พวกไปฝึกเล่นมาใหม่เลยนะฉันชนะอีกแล้วอ่ะพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันแล้วกันนะ ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะไว้เจอกันนะ
นี่มันคาถาอะไรกันเนี่ยฉันนี่แหละมนุษย์หมาป่าตัวจริงไม่นะอย่าทำแบบนั้นนะช่วยด้วย คิดว่าเธอทำอะไรพวกเราได้เหรอจ๊ะพ่อหนุ่มนายเห็นปืนอันนี้ไหมจ๊ะอย่าลืมให้เอพวกเราด้วยนะเข้าใจไหมเหรอ ฉันว่าฉันจะไปทำผมทรงใหม่หน่อยนะจ๊ะเออจริงด้วยนะ <laughs> เขาอยากโดนเองอ่ะ
อย่าขยับเลยนะ
อะไรกันเนี่ย
ซินแคลร์ว้าว หนีก่อนเร็วเข้า
อะไรกันเนี่ยแปลกจังเลยใครกันนะเยี่ยมเลยนี่แหละเป้าหมายใหม่ของเราอะ
สงสัยต้องใช้แผน B แล้วล่ะ แม้อาจารย์ใหญ่เขาบอกว่าอะไรกันนะฉันต้องลองเปลี่ยนลุคหน่อยแล้วมาลองหมวกกันหน่อยดีกว่านะ เทรนกำลังมาเลยอ่ะไหนดูหน่อยสิวิแบบนี้ดีไหมอ่ะบังชัวมาเบอร์เซลไม่ได้เลยหรือว่าหมวกอันนี้ดีนะ ก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยฉันเป็นแก๊งอันธพาลหรือเปล่าฮะไม่มีทางแล้วถ้าอันนี้ล่ะแบบโบเลโอ ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ไดโนเสาร์แบบนี้ล่ะ perfect เข้ามาทำไมกันเนี่ยนายคิดว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ฉันมาช่วยนายไง
แต่มันคงเจ็บมากเลยอ่ะไม่นะได้โปรดอย่าเลยอ่ะใจเย็นๆก่อนนะครับอาจารย์ใหญ่ยืนนิ่งๆก่อนแล้วกันนะ ยินดีด้วยนายไม่ต้องใส่หมวกไดโนเสาร์แบบนั้นแล้วนะอะไรกันเนี่ยว้าวว้าวคุณอดัมคุณช่วยชีวิตผมไว้เลยอ่ะไทโยฉันมีความสุขมากเลยขอฉันกอดหน่อยนะฉันมีความสุขมากจริงๆอ่ะขอบคุณนะขอบคุณจริงๆอ่ะดีใจที่ได้ทำงานกับนายนะฉันต้องไปสอนเด็กๆก่อนแล้วล่ะ เจ้าซินแคร์ล่ะ